ถึงแล้วจ้าถึงสนามบินแล้วค่ะทุกคนปากเปิดคือซีดหมด เพราะว่าหลับไปสามตลบ ไม่ใช่หลับอะไรนะคะ สลบเมารถด้วยความที่พี่เขาอะขับ แล้วทีนี้มันมีก่อสร้างเยอะ เยอะมากแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ติดอะติดเหมือนว่ามีอุบัติเหตุอะค่ะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่อุบัติเหตุเพราะว่าก็ปิดมันจะมีทั้งหมดอะสี่สี่ช่องเอ่อสี่ช่องเนาะแต่ว่าเขาปิดให้เหลือแค่ช่องเดียวมันก็เลยช้าตรงนั้นนะคะ ใช้เวลาตรงนั้นไปประมาณ ยี่สิบห้า นาทีช่อก็เลยเบลอเหมือนเมารถด้วย ไม่มีข้าวไม่ได้กินข้าวด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้ก็คือ สนามบิน คนไม่ค่อยเยอะนะ แต่ว่าดูเหมือน ดูเหมือนไม่ค่อยเยอะแต่มันก็เยอะนะ โอเคแฟนออกมาแล้ว ด้วยความนั่งรถมาสามชั่วโมงครึ่งนะคะ สภาพสั่งมาทั้งหมดอะสามอย่าง สองคน เหลือผัดไทยกุ้งอีกที่หนึ่งค่ะ คือเราไม่รู้นะคะว่าเราเช็คอินได้กี่โมง แต่ว่าเขาเปิดตลอด อันนี้เป็นเวลาห้าโมง จริงๆอะเราบินตอนเที่ยงคืนอะเรามาเช็คตอนสองทุ่มก็ได้นะ แต่ว่าด้วยความที่เราไม่อยากแบกกระเป๋าไปไหน เราก็เลยมาเช็คก่อนนะคะ เพราะว่ามันเปิดตลอด อันนี้จะเป็นบันไดขึ้นที่เราต้องไปเช็คอินข้างบนนะคะ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ขึ้นไปเนาะ เอ็นดูยักษ์ใส่ผ้าปิดปาก <laughs> ก็ตอนนี้ก็คือเครื่องเขาเรียกอะไรนะคะ เครื่องเครื่องเช็คอินอัตโนมัตินะทุกคนมันจะเป็นอย่างเงี้ย ก็จะมีพนักงานนะคะ ยืนเป็นจุดเป็นจุดให้บริการนะคะ ที่ใครที่ทำไม่เป็นนะทุกคนไม่ต้องอายเด้อใครที่ทำไม่เป็นช่อคนนึงนะคะที่ทำไม่เป็น ก็จะมีพนักงานยืนรอเป็นจุดเป็นจุดแบบนี้นะคะ ให้บริการ เออเดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องเดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องต่อคิวไปเช็คอินแล้วเด้อจ้าเขามีแบบนี้เลยเอ็นดู อันนี้ของเรานะคะ เป็นไทยแอร์เวย์นะคะ ที่ต้องเข้าไปเช็คอิน แต่ว่าเรายังไม่เข้าไปตอนนี้เนาะก็ให้แม่นางไปเข้าห้องน้ำก่อนห้องน้ำชาย รอ อันนี้เราได้ตั๋วมาแล้วนะคะ ทุกคนไปบางกอกสต็อกโฮล์มนะ แต่ว่าเรายังไม่รู้นะคะว่าเราเข้าประตูที่เท่าไหร่ เพราะว่าเรามาเช็คอินกันก่อนเวลาเยอะมาก ซึ่งที่ประเทศไทยดีอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนที่สุวรรณภูมิดีอย่างหนึ่งคือ ประตู gate เช็คอินอ่ะเขาเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ถ้าเป็นที่สต็อกโฮล์มเอ้ยถ้าเป็นที่เยตบอยอ่ะสนามบินเล็กอ่ะเขาจะเปิดเป็นเวลาเนาะก็เหมือนกับบ้านเรานี่แหละค่ะ อ่า ตอนนี้เราก็เอาตัวนี้นะคะ ไปสแกน ตรงนั้นเพื่อที่เราจะได้ขึ้นไปข้างบนนู้น แล้วไปเช็คกระเป๋าพวกนี้นะคะ ว่ามีน้ำมีอะไรหรือเปล่า โอเคค่ะ เราไปกัน นี่นะคะ ทุกคนที่จะขึ้นไปเนาะต้องพากันสแกนบัตรตรงนี้นะคะ คิวยาวมาก เข้ามาแล้วยองเวทโอ้สูงมากเลย สูงมากเลย เยอะมาก คนเยอะมาก ถอดรองเท้าด้วยนะคะ เพราะว่าเขาต้องสแกน อันนี้ช่อ control เอา pass control มาแล้วนะคะทุกคน ซึ่งเราไม่สามารถทำวิดีโอได้แล้วเนาะ เราไม่สามารถทำวิดีโอได้เนาะ อันนี้ลงไปก็จะมีป้ายข้างบนแบบนี้นะคะ เขาบอกว่า ดี เจ็ด ดี แปด ประตูนะคะ แต่ว่าเราไปทางไหนนะ เราก็จะดูตรงนี้ แต่ว่าของช่อน่ะ มันยังไม่ขึ้นนะคะทุกคน สวยมาก สวยมากๆเลยค่ะ Don't touch นะคะ Please do not touch กรุณาอย่าจับนะคะ สวยมากค่ะทุกคน พญานาคสามเสียนนะคะ สวยมาก ฝั่งนี้ก็มีนะคะ แล้วก็ฝั่งโน้นก็มีเหมือนกัน ฝั่งโน้นนะคะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะไปฝั่งไหน ก็คือได้เดินเล่นก่อนนะคะ ทุกคน ก่อนที่จะไปขึ้นเครื่องเนาะ มันมีแบรนด์ของ Chanel กับ Gucci นะ Gucci ตรงนี้ หรูหรามากเลย Gucci นะคะใครที่ยังไม่รู้เนาะว่า ถ้าอย่างสมมติอย่างตัวช่อเนี่ย ตอนนี้ก็คือเช็คอินมาแล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่าต้องไปประตูไหนนะคะ มันจะขึ้นมาให้เราเนาะเอ่อเราจะดูที่ไทยนะคะ ป้ายสีม่วงๆ เวลาแปดโมงห้าสิบไอสิบแปดนาฬิกาห้าสิบห้า สิบเก้าไอสิบเก้านาฬิกา มันก็จะไล่ลงมาอย่างนี้นะคะ อันเนี้ยมีถึงแค่ตอนสามทุ่มสามสิบห้านะคะทุกคน ส่วนสี่ทุ่มยังไม่มานะเอ่อสาม สามทุ่มสามสิบห้า ไปที่เบงกาลูนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆก่อน อันนี้ขึ้นมาล่าสุดนะคะ คือสองทุ่มห้านาที สายการบินไทยนะคะ เบงกา เบงการูคู <laughs> เบงกาลูรูนะคะ นี่ ของช่อยังไม่ขึ้นเนาะเขาใครมาตรงนี้ก็เขาบอกว่าไปประตูที่หกนะคะ เกตหกเนาะ ลูกศรไปขี่ไปทางนี้ก็คือต้องไปทางนี้ค่ะ นี่ โอเคเราก็รอไปก่อนค่ะทุกคน เพราะว่าเรายังไม่มีประตูที่จะขึ้น Hi
Jag för mig jag plockade dem av flygplanet för du sa till mig att jag skulle göra det.
อ๋อ สภาพ สองทุ่มแล้วนะคะทุกคน เกตช่อก็ยังไม่ขึ้นนะว่าเราจะไปประตูไหนนะคะทุกคน มันขึ้นตอนนี้คือห้าทุ่ม ห้าทุ่มสามสิบห้านะคะ ตอนเที่ยงคืนยังไม่มีนะคะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ก็คือสองทุ่มแล้ว สภาพช่อคือเพลียมาก เพลียจากรถนั่งรถมานาน แล้วก็เพลียจากการเดิน ตั้งเรามาถึงนี่ตั้งแต่สี่โมงนะคะ แล้วเดินจนถึงตอนนี้คือสองทุ่มแล้วสภาพช่อก็เลยเพลียค่ะ ทุกคนยังจำชุดช่อได้ไหม มาตัวไหนกลับตัวนั้นค่ะ ข้างในก็จะเป็นเสื้อตัวนี้นะคะ แต่ว่าเราจะใส่เสื้อซ้ำอีกเอ่อสองตัวค่ะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ที่ประเทศสวีเดนอะวันที่ช่อ วันที่ช่อ land เขาเรียกอะไรนะ ลงเครื่องนะคะอิซิฮิตาดูโนะ
Nej.
วันที่ช่อลงเครื่องที่เมืองยะตะบอยนะคะ ติดลบไอ อากาศติดลบอยู่ที่สี่องศาทุกคน ก็เลยต้องใส่เสื้ออีกสองตัว ตัวนี้แล้วก็ตัวหนึ่งแล้วก็เตรียมไว้อีกสองตัวอยู่ในกระเป๋าค่ะทุกคน กางเกงก็สองตัว ถุงเท้าก็สองคู่ ด้วยความที่เราไม่มีถุงมือไม่มี hoodie นะคะ hoodie ก็ใช้ตัวนี้เอานะ เราคิดว่าเออเดี๋ยวกลับไปอ่ะ อากาศมันไม่น่าจะติดลบหรอก อากาศเต็มที่ก็อยู่ที่ประมาณสิบสองหรือสิบสองหรือสิบองศาคิดไว้นะคะ แต่มัน ผิดพลาดทุกคน เหมือนพายุเข้าอะไรสักอย่างนี้แหละที่ต่างประเทศอะเนาะ สภาพตอนนี้ก็คือรอวนไปค่ะทุกคน นั่ง ไม่อยากจะนั่งบนเก้าอี้อะทุกคน พากันนั่งกับพื้น คือมันสบายในความรู้สึกของช่อนะ นั่งกับพื้นอะสบายกว่าค่ะ นั่งบนเก้าอี้คือมันมันหย่อนขาลงแล้วเลือดมันไม่ไหลอะทุกคน ไอ้เลือดมันไหลไปอยู่ที่ขาค่ะ ก็เลยนั่งกับพื้นดีกว่า โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปหาอะไรทานก่อนนะคะ ก็คือก่อนที่จะขึ้นเครื่องบินตอนเที่ยงคืนครึ่งอะเนาะ เราก็ต้องมีอะไรทานก่อนนะคะ ก่อนสามทุ่มเงี้ย เพราะว่าสามทุ่มนี่คือหิวแล้ว ปกตินี่หกโมงเย็นอะเราต้องกินอะไรแล้วนะ แต่อันนี้สองทุ่มยังไม่ได้กินอะไรเลย เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนนะคะ เรามาที่ประตูแล้วนะคะ เราได้ประตูที่อ่า สี่ สี่นะคะทุกคน ซึ่งตอนที่ประตู ซึ่งตอนที่ ไอ เขาขึ้นว่าเราต้องมาประตูที่เท่าไหร่นะคะ ตอนนั้นมันอยู่ มันเป็นเวลาสองทุ่มสี่สิบห้าหรือสองทุ่มห้าสิบเนี่ยนะคะทุกคน เราถึงรู้ว่าเรามาประตูที่เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ก็คือนั่งรอค่ะ อันนี้ไม่ใช่ฝั่งนี้นะ ข้างหลังช่อที่ช่อพูดอยู่เนี่ยคือคนเยอะมาก ประมาณสามร้อยกว่าคนนะคะ น่าจะเต็มลำวันนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ประเทศสวีเดนเลยนะคะ พาสต้าซีฟู้ดนะคะ แล้วก็ลาบ ของแฟนก็จะเป็น พะแนงว่าเฮตเดนเรินเคอรี่
Chicken curry.
Chicken curry อุ้ยน่ากินจัง เราทานก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะหลับ
ช่อตั้งเป็นเวลาประเทศสวีเดนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือตีห้าสิบนาทีค่ะทุกคน อันนี้ตื่นมาตอนเก้าโมงเช้าของประเทศไทยเนาะ ก็เลยมาหมุนนาฬิกาตอนตีสามนะคะ ตอนนี้ก็คือตีห้าสิบนาที
พนักงานกำลังแจกอาหาร
อาหารเช้ามาแล้ว อาหารเช้ามาแล้ว เราเปิดโต๊ะรอเลยนะคะปาบ ดูซิว่าเราจะได้อะไรทาน
ขอบคุณมากค่ะ นี่เราได้มาแล้ว
ได้แล้ว
ให้เขาดันไปนิดนึงได้ไหมคะ โยเกิร์ต โยเกิร์ตนะคะ ก็ ครัวซอง ก็ตอนนี้เป็นอ่าแยมทานครัวซองนะคะ เที่ยวบินที่ เก้าร้อยหกสิบนะคะ เก้าหกศูนย์ เวลาถึงจุดที่หมายปลายทางก็คืออีกสองชั่วโมงห้านาทีนะคะอ่า ด้านนอกเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เหลือสามสิบนาทีนะคะ ตอนนี้เขาลดระดับลงแล้วนะทุกคน ตอนนี้ก็คือสามารถมองเห็นพื้นดินแล้วนะคะ พื้นดินแม่น้ำ แต่ว่ากัปตันก็ประกาศนะคะ ทุกคนว่าข้างล่างของเอ่อเมืองสต็อกโฮล์มนะคะ ตอนนี้ก็คือมีหมอกหนานิดนึงนะ อีกสามสิบนาทีเราก็จะเหยียบเอ่อเมืองสต็อกโฮล์มแล้ว หมอกยังหนาเลย โอ๊ย ตกใจหมดเลย ลงพื้นแล้วนะคะ หมอกหนาจริงด้วย